สวัสดีครับ ตำรวจภูธรภาค 3 ใคร่ขอประชาสัมพันธ์ การเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 สำหรับพี่น้องที่จะเดินทางมายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยปกติก็จะสามารถเดินทางโดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 2 ซึ่งหากพิจารณาแล้ว ถนนมิตรภาพมีสภาพการจราจรที่หนาแน่น พี่น้องประชาชนสามารถเลือกใช้เส้นทางเลี่ยงดังนี้ครับ เส้นทางแรก เมื่อเดินทางเข้าสู่เขตจังหวัดสระบุรี เลี้ยวขวาตรงสามแยกพุแค ไปตามถนนหมายเลข 21 พุแคหล่มสัก เมื่อมาถึงแยกม่วงค่อม เลี้ยวขวาไปตามถนนหมายเลข 2256 เข้าสู่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา หรือใช้ถนนหมายเลข 205 ต่อเนื่องเข้าเขตอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ เดินทางต่อเนื่องตามถนนหมายเลข 201 เข้าสู่จังหวัดชัยภูมิ อีสานเหนือต่อไป เส้นทางที่ 2 เดินทางจากกรุงเทพมหานคร เข้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทราไปตามถนนหมายเลข 304 อำเภอกบินบุรี ต่อเนื่องเข้าสู่เขตอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา หรือเส้นทางที่ 3 เดินทางมุ่งสู่จังหวัดสระแก้ว โดยใช้ถนนหมายเลข 33 เมื่อถึงอำเภอตาพระยา เดินทางต่อไปตามถนนหมายเลข 348 ผ่านเขาช่องตะโก อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เข้าสู่ภาคอีสานตอนล่าง ซึ่งทั้ง 3 เส้นทางก็เป็นเส้นทางเลี่ยงการจราจรติดขัดในช่วงเทศกาลทั้งขาไปและขากลับ ด้วยความห่วงใยจากตำรวจภูธรภาค 3 ขอบคุณครับ